สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ ปลายแหลมอ่าวปอนะครับ มาดูพระอาทิตย์ตกตอนเย็น นี่ครับบรรยากาศรอบๆ นี่นะครับ ตรงนี้น่าเป็นลานแบบให้กางเต็นท์ได้ครับ ขี่ขี่ขึ้นมานะครับปลายแหลมเลยครับ เปิด จี พี เอส ได้ครับ ปลายแหลมอ่าวปอที่ภูเก็ตนะครับตอนนี้เราอยู่ภูเก็ตครับ ภูเก็ต ที่นี่ภูเก็ต ชมภาพพระอาทิตย์ตกครับตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกครับ